สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะ พบกันอีกครั้งหนึงค่ะกับรายการ This is MC Beam ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ week นี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการค้นหาตัวตน ก็จริงๆบีมไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อคลิปว่าอะไรดีนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ไลฟ์โค้ชหรืออะไรเนาะ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้ค่ะ ช่องเราอะในรายการ This is MC Beam เนี่ยก็จะมีการแบบว่า unbox ของติ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่ามีน้องๆที่มาติดตาม channel เนี่ยค่ะ เป็นน้องๆที่ยังแบบเรียนหนังสืออยู่เพิ่มขึ้นพอสมควรเลยถ้าเทียบกับเมื่อก่อน ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับน้องๆที่อยู่ในวัยเรียนหลายคนเลยอะค่ะ ซึ่งมีหนึ่งคำถามที่บีมมักจะได้รับจากน้องๆมาเป็นแบบคำถามที่ได้ยินค่อนข้างบ่อยนะคะ จากน้องๆในวัยเรียนนั่นก็คือการค้นหาตัวตนของตัวเอง หรือว่าการค้นหางานที่ใช่ในมิติหรือว่ามุมมองของคนที่อยากจะเป็น freelance หรือว่าทำอาชีพอิสระแบบนี้ค่ะ และนอกเหนือไปจากน้องๆที่มา inbox มาพูดคุยปรึกษากันแบบตัวต่อตัวเนี่ยบิมก็เชื่อว่าน่าจะมีผู้ที่หลงผ่านมาเข้ามาใน channel เรา แล้วกดเข้ามาฟังเนี่ยก็น่าจะมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ หรือว่าน่าจะอยากได้ไอเดียมุมมองจากคนที่จะว่ายังไงดีผ่านจุดนั้นมาแล้ว หรือว่าอยู่ในจุดนั้นณตอนนี้ก็ได้แหละนะคะ เพราะว่าบิมก็ยังเป็น freelance อยู่นะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำคลิปมาฝากกันใน channel ดีกว่า ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังเนื้อหาของคอนเทนต์นี้นะคะ ก็ฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บิมนิดนึงค่ะ จะได้มีกำลังใจในการค้นหาคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็คัดสรรคอนเทนต์ดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมใน channel กันอีกนะคะ ถ้ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยค่ะ ค่ะก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะบีมก็ต้องบอกก่อนว่าคำถามที่บีมได้รับมาเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยน้องๆหลายคนก็เรียนจบแล้วนะคะ แต่ว่าก็อยู่ในช่วงที่เคว้งๆนะคะ หางานอะไรก็ยากไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยหันมามองในเรื่องของการที่จะมาเป็นมนุษย์ freelance อยากจะมาทำงานที่เป็นอาชีพอิสระ ซึ่งก็แน่นอนว่าอาชีพ freelance เนี่ยมันมีหลากหลายมาก มันไม่ได้แบบว่ามีอาชีพแค่ที่ในมหาวิทยาลัยสอน แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเรียนจบมาแล้วเนี่ยพอจะต้องมาทำ freelance เนี่ยค่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ใช้ความรู้หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นงานที่ตรงสายกับที่เรียนมาตอนที่เรียนมหาวิทยาลัยนะคะเล่าให้ฟังก่อนนิดนึงแล้วกันนะคะบิมจบปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทในสาขาเดียวกันเลยก็คือสาขาจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การเห็นว่าป.ตรีเนี่ยจบที่ธรรมศาสตร์แล้วก็ป.โทเนี่ยจบที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะตอนเรียนจบมาแรกๆค่ะเนื่องจากว่าบิมจบป.โทเนี่ยเกรดเฉลี่ยดีเลยแหละก็คือจบมา 4.00 ยังไม่ทันจะเรียนจบดีค่ะยังไม่ทันจะรับปริญญาโทเนี่ยก็อาจารย์เขาก็ทาบทามให้ไปสอนในมหาวิทยาลัยนะคะก็สอนที่พระจอมเลยเป็นอาจารย์พิเศษ ซึ่งตอนสอนเนี่ยค่ะก็ได้สอนวิชาพวก พัฒนาบุคลิกภาพ มนุษยสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยเป็นวิชาที่มีเนื้อหาเกี่ยวเนื่องกับการที่จะเตรียมตัวนักศึกษาเข้าสู่ช่วงวัยการทำงานด้วย จริงๆก็เหมือนเป็นการปูทางแหละให้เราได้ศึกษาเรื่องพวกนี้ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะตรงกับสายงานของบีมก่อนที่จะมาเรียนปริญญาโท คือตอนจบปริญญาตรีเนี่ยบีมไปทำงานเป็น HR ก็คือเป็น Recruiter เป็นฝ่ายบุคคล ฝ่ายคัดสรร ฝ่ายสรรหาทรัพยากรบุคคล มาพักหนึ่งก่อนที่จะมาเรียนปริญญาโททำให้บีมค่อนข้างจะคุ้นกับการที่ เห็นคนที่ไปสมัครงาน เห็นคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งใน part ที่เราสอนจากในมหาวิทยาลัยเป็นลูกศิษย์เราเองกับใน part ตอนที่เราทำงานที่เราเปิดรับสมัครแล้วก็มีเด็กจบใหม่มาสมัครงานอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กจบใหม่อ่ะเขาก็มีการแบบค้นหา ตัวตนไปลองสัมภาษณ์ชิมลางไปลองทำนั่นทำนี่หลายๆอย่าง โดยเฉพาะปัจจุบันนะเทคโนโลยีมันเปิดกว้างมากๆเลยทำให้เด็กสมัยนี้เนี่ย เรียกว่าหัวก้าวหน้าแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ create อะไรกว่าแบบยุคก่อนๆหรือว่าแม้กระทั่งยุคบิมมากๆเลยนะคะ ประกอบกับที่ตัวบิมเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยก็ผันตัวมาเป็น freelance เต็มตัวนะคะ ก็คือทำงานพิธีกรงานแต่งงานนะคะทำถ่ายภาพงานแต่งงาน มีเปิดร้านขายของ แล้วก็มีทำสอนวิทยากรบ้างประปรายนะคะ เป็นแบบวิทยากรรับเชิญตามมหาวิทยาลัยหรือองค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็น training นะคะ รวมไปถึงเรามีเปิดคอร์สที่เป็นคอร์ส ออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาบุคลิกภาพเพื่อค้นหางานที่ใช่เพื่อให้เราแบบไปสมัครงานแล้วก็แบบเป็นงานที่ตรงใจเป็นงานที่ตอบโจทย์แล้วก็บริษัทก็อยากรับเราเข้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งแอบขายคอร์สนิดนึงว่าคอร์สเนี่ยมีอยู่ในทั้ง Skill Lane แล้วก็เว็บไซต์ U Course ด้วยนะคะ ก็สามารถไปติดตามกันได้ ดังนั้นเนี่ยคำถามที่น้องๆถามมาเกี่ยวกับการแบบค้นหาตัวตน เกี่ยวกับการแบบทำยังไงถ้าเกิดเราจะต้องจบมาและทำงานไม่ตรงสายอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเข้าทางบีพอสมควร ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน จากที่บีมเล่าไปแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าบีมเคยทั้งทำงานแบบที่ตรงสายนะคะ ก็คือจบมาจบจิตวิทยาเป็นอาจารย์แล้วก็สอนจิตวิทยาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยด้วย แล้วก็ผันตัวมาเป็น freelance ในที่สุดนะคะบีมก็เลยผ่านทั้ง2ช่วงทั้งช่วงที่ทำงานตรงสายกับทำงานไม่ตรงสายแล้วก็เป็นมนุษย์ freelance นะคะแน่นอนว่าช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านนะคะ มันก็มีปัญหามีความไม่แน่ใจในตัวเอง มีความกังวลเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติมากๆเลยบีมก็จะมาแชร์เทคนิคให้ฟังแล้วกันว่าเวลาที่บีมค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรเราทำไมถึงมาทำงานนี้ มาเจองานนี้งานที่เรา happy งานที่เรามีความสุขได้ยังไง ก็บีมก็ใช้วิธีเหล่านี้กับตัวเองนี่แหละค่ะ ข้อแรกเลยนะคะบีม จะบอกทุกคนเสมอเลยว่าให้เราหัดเป็นคนช่างสังเกตค่ะ ก็คือคนเราส่วนมากจะชอบมองไปที่คนอื่นใช่ไหมชอบไปที่โฟกัสที่คนอื่นคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราจะค้นหาตัวเองอะแน่นอนว่าเราจะต้องโฟกัสที่ตัวเองเยอะๆดังนั้นเนี่ยหัดเป็นคนช่างสังเกตดูว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร แล้วก็คำถามที่ตามมาคือน้องๆหลายคนนะคะจะบอกว่าหนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูชอบอะไรค่ะพี่บีมอย่างนี้ค่ะ พี่มีวิธีการที่พี่ใช้กับตัวเองนะก็คือเวลาที่เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรค่ะ แต่อย่างน้อยเราจะรู้ว่าเราไม่ชอบอะไร อย่างตอนก่อนที่พี่จะมาเป็น freelance เนี่ยพี่ก็เอากระดาษมากางเลย ตีตารางแล้วก็เขียนว่าพี่อ่ะไม่ชอบอะไรบ้าง พี่อ่ะไม่ชอบไปไหนคนเยอะๆพี่ไม่ชอบขับรถเวลารถติด พี่ไม่ชอบตื่นเช้า พี่ไม่ชอบการเมืองในที่ทำงาน พี่ไม่ชอบปฏิบัติตามอะไรบางอย่างที่มันไม่ make sense หรือว่ามันไม่สมเหตุสมผล อะไรแบบนี้พี่ก็จะติ๊ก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 มา มันก็จะให้คำตอบเราว่าโอเค ดูแล้วว่าเราอะเหมาะกับ freelance นะ อย่างน้องๆก็อาจจะไปลองค้นหาตัวเองก็ได้ บางคนน่ะอาจจะมีแบบว่าไม่ชอบแบบการที่จะต้องมานั่งมีวินัยกับตัวเอง เราชอบแบบทำอะไรตามกรอบแบบมีคนคิดมาให้แล้ว อย่างเงี้ยก็อาจจะไปเหมาะกับงานที่แบบองค์กร หรือว่ามีคนคอยบอกเราว่าช่วงเวลาไหนเราต้องทำอะไร ตอนนี้มี period ส่งงานอะไรบ้าง ก็อาจจะไม่เหมาะกับคนที่อยากจะมาทำงานที่เป็นแบบ freelance ที่จะต้องมีวินัยในตัวเอง ต้องคุมตารางเวลาตัวเองแบบเต็มที่ 100% นอกจากนี้เนี่ยนอกจากสังเกตตัวเองอะค่ะก็ให้สังเกตสิ่งรอบข้าง หรือว่าเรื่องที่เราเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างตัวบิมเองอะมาทำงานพิธีกรงานแต่งงานได้เนี่ยเพราะว่าเริ่มมาจากพี่ฟ้าคุณสามีของบิมเนี่ยนะคะเขาเป็นช่างภาพงานแต่งงาน เราก็จะตามเขาไปช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยในวันที่มีโอกาส แล้วเราก็ไปสังเกต pain point ของงานแต่งอะค่ะว่าเวลาที่จัดงานแต่งงานขึ้นมาเนี่ยแน่นอนคนเราไม่ได้แต่งงานกันบ่อยครั้งในหนึ่งชีวิตนึกออกไหมทำให้ pain point ของงานแต่งก็คือ ไม่มีคนที่รู้จริงๆว่าพิธีการแต่ละพิธีการมันคืออะไร แล้วมันต้องทำอะไรก่อนหลังอย่างไรบ้างนะคะบิมก็สังเกตตรงนี้จนนำเอามาเป็นจุดที่เราคิดขึ้นมาว่าเราอะอยากจะมาเป็นคนที่อุดรูรั่วตรงนี้ ก็คือหน้าที่พิธีกรงานแต่งงานเนี่ยจะเป็นหน้าที่ในการคอยกำกับบอกว่าลำดับพิธีต่อไปคืออะไรมีความหมายว่าอย่างไรทำไมต้องทำแบบนี้ และทำไมถึงไม่ทำแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะคือทำให้พิธีการมันดำเนินไปได้อย่างราบรื่น แบบนี้ก็คือเป็นการเริ่มมาจากการสังเกตว่า pain point คืออะไร หรือว่าตลาดต้องการอะไร หรือว่าณตอนนี้อะไรเป็นธุรกิจที่กำลังมาอะไรเป็นสิ่งที่มันยังขาดอยู่และเรามีคุณสมบัติที่จะเข้าไปเติมเต็มได้แบบนั้นนะคะเราก็จะมา match กับตัวเองว่าเราพูดได้นะ เราพูดเป็น เราก็น่าจะเหมาะกับงานพิธีกรนะอะไรแบบนี้ค่ะถัดมาข้อที่2ค่ะก็คือพอเราเริ่มจับทางได้แล้วว่าเราจะไปทางนี้นะก็ให้ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมกับสิ่งนั้นค่ะยกตัวอย่างของบีมเนี่ยพอเรารู้แล้วว่างานแต่งมันมีรูรั่วอยู่ที่ว่ามันมี pain point ว่าไม่มีใครที่รู้พิธีการจริงๆที่จะมาบอกว่าพิธีการ 1 2 3ทำอะไรก่อนเราต้องแห่ขันหมากก่อนหรือว่าเราจะต้องไปรดน้ำสังก่อนอะไรเงี้ยมันไม่มีใครมาบอกเราก็เลยเริ่มไปหาข้อมูลเจาะลึกแล้วว่าในตลาดงานแต่งงานวงการ wedding ตอนนี้มันมีใคร อยู่ในตลาดบ้าง มันมีคนทำอาชีพนี้ไหม หรือถ้าไม่มีมันมีใกล้เคียงไหม เราจะสามารถสร้างอะไรที่ต่างไปได้ยังไงบ้างนะคะ เราก็ไปค้นคว้าข้อมูลรวมถึงเตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับการที่จะทำงานนั้นๆด้วยค่ะ ก็คือบิมจะไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับงานแต่งงานทั้งหมดที่มี คือบิมกล้าพูดได้ว่าแบบ บิมค้นข้อมูลพวกพิธีการงานแต่งงาน ค้นมาเป็นปึ้งๆอย่างเงี้ยค่ะ คือปริ้นทุกหน้าของ Google เลย search เจอหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปห้องสมุดหรืออะไรสมัยนั้นยังเป็นมีห้องสมุดที่แบบว่าเดินเข้าถึงง่ายอยู่อะไรเงี้ย เราก็ไปค้นหนังสือที่แบบเขาเขียนกันจริงจังเงี้ยมาอ่านแล้วก็ขีด แล้วก็วงเป็นหัวข้อค่ะว่าโอเคพิธีหมั้นมีคนพูดถึงอะไรไว้อะไรบ้างรดน้ำสังข์งานประเพณีแบบจีน งานส่งตัวพิธีส่งตัวรับตัวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ละเว็บไซต์แต่ละที่เขาเขียนข้อมูลอะไรบ้างบิมจะเอามารวมกันทั้งหมดด้วยตัวบิมเอง แล้วก็รวมเป็นแบบไฟล์ไฟล์เดียวที่แบบคัดมาแล้วว่าอันนี้ตรงกันอันนี้เชื่อถือได้นะ อันนี้เหมือนกันอันนี้มีเหตุผล support เงี้ยค่ะ แล้วก็นั่งเรียนรู้กับมันแล้วก็จำทุกอย่างที่เราเรียนรู้มานะคะ ก็คือเป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้น ถ้าสมมติว่าน้องๆหลายคนอาจจะอยากทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่งานแต่งงานมียกตัวอย่างเป็น part อื่นแล้วกันนะคะเผื่อเป็นแบบ part แบบอ่ะเราอยากจะเริ่มขายของ เราอาจจะไปลองดูว่าตอนนี้ในตลาดอ่ะเขาคิดอะไร หรือว่าเขายังขาดอะไรอยู่บางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าหนูแบบมาทางขายของน่าจะโอเคค่ะ แต่ว่าหนูไม่ชอบขายเลย บางคนก็อาจจะผันตัวไปเป็นแบบตัวแทนในการแบบแพ็คเป็นการชิปปิ้งไม่อยากคุยกับลูกค้าก็เป็นการแบบตัวแทนรับเคลียร์ภาษีรับชิปปิ้งหรือว่ารับแพ็คของ หรือว่าไปขายพวกแบบอุปกรณ์ที่เป็นขายส่งให้แม่ค้าอีกทีหนึ่งเช่นขายกล่องไปรษณีย์ขายเทปแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราแบบลดการคุยกับลูกค้าที่เป็นตัวบุคคลมากขึ้น อย่างเหล่าแม่ค้าเนี่ยเขาจะแบบพอซื้อเจ้าที่ถูกใจแล้วเนี่ยเขาจะซื้อเจ้านั้นไปยาวๆนึกออกไหมเคยซื้อกล่องพัสดุร้านนี้เคยซื้อเทปร้านนี้เขาจะซื้อไปตลอด มันก็จะแบบเป็นการลดว่าเราแบบไม่ต้องคุยกับลูกค้านะ แต่เรายังจับตลาดที่เป็นตลาดของการแบบซื้อขายออนไลน์ได้อยู่แบบนี้ค่ะ หรือถ้าคุณชอบชงกาแฟ คุณก็ไปศึกษาว่ากาแฟเดี๋ยวนี้มันคิดอะไรอะไรมันอินอะไรมันไม่อินร้านกาแฟส่วนมากเป็นอะไร หรือว่าแม้กระทั่งละแวกบ้านคุณมีร้านกาแฟเปิดในทำนองนี้ไหมหรือว่ามีร้านออนไลน์ที่รับส่งอะไรอย่างนี้ไหมก็คือไปค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆให้เต็มที่เพื่อเตรียมพร้อมตัวเองก่อนที่จะกระโจนแบบเข้าไปทำเต็มตัวอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้เราไม่พลาดเพื่อให้เราแบบเจ็บน้อยที่สุด ส่วนข้อที่3ค่ะพอเรารวบรวมข้อมูลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะนำมาสู่ข้อที่3นะคะนั่นก็คือการที่ให้เราเริ่มลงมือทำทดลองทำนะคะแต่ว่าทำอย่างรอบคอบรวมไปถึงการที่เราอาจจะต้องอดทนไปเก็บประสบการณ์จากร้านต่างๆหรือว่าจากองค์กรต่างๆที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราไปเก็บประสบการณ์ในฐานะแอดมินบ้างในฐานะ sub ในฐานะของลูกจ้างอะไรอย่างนี้ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองแบบนี้ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าจริงๆตลาดเนี่ยมันมีปัญหามีอะไรบ้างมีอะไรที่เราควรจะต้องระมัดระวังต้องใส่ใจนะคะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่คุ้นชินมันก็อาจจะอาศัย เวลาในการรวบรวมประสบการณ์พอสมควร หรือว่าธุรกิจบางธุรกิจอาจจะต้องใช้เงินในการลงทุนค่อนข้างมาก การที่แบบเราไม่ได้มีต้นทุนมาจากที่บ้านอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องอดทนทำงานอื่นๆนะอาจจะเป็นงานที่ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำหรือไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากทำบ้างไปก่อนเพื่อให้เรามีเงินมากพอที่จะมาลงทุนทำอะไรของตัวเองนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแบบการที่เราเรียนจบมาปุ๊บเราไปทำงานโอเคตรงสายแหละแต่ไม่ได้ชอบมากอะไรเงี้ยค่ะมันจะแบบไม่ work นะคือมันก็อาจจะทำให้เราได้มี skill 2แบบแล้วก็ได้มีเวลาในการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำมากขึ้นด้วยรวมไปถึงเก็บเงินก่อนที่เราจะมาลงมือทำธุรกิจของตัวเองมากขึ้นด้วยที่บีมบอกให้ทำอย่างรอบคอบเนี่ยค่ะก็เพราะว่าเวลาที่เราจะมาเป็นนายตัวเองเนี่ยปัจจัยของการทำธุรกิจหรือว่าทำงานแต่ละอย่างค่ะของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันไม่มีจุดที่เป็นแบบสูตรสำเร็จอะ ดังนั้นคนนึงทำเรื่องนึงตาม step นี้มันเป๊ะเลยแล้วก็แบบประสบความสำเร็จดีมากเลยแต่ว่าพอเป็นเราอะทำตามเขาเป๊ะมันอาจจะไม่ work ก็ได้เพราะว่าปัจจัยมันไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นก็เลยต้องทำอย่างรอบคอบเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำแบบไม่รอบคอบอะเวลาคุณลงทุนไปตุ้มเดียวแล้วเกิดมันพังมันพลาดมันเจ๊งมันล้มเหลวเนี่ยคุณก็อาจจะท้อแล้วก็ล้มเลิกไปซะก่อนแล้วก็จะหมดความแบบนับถือในตัวเองไปได้อะค่ะก็จะหมดกำลังใจอะไรแบบนี้ก็เลยอยากให้ระมัดระวังรอบคอบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะคะ ส่วนข้อที่4ค่ะก็เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขอย่างตัวบีมเองเนี่ยตอนแรกเริ่มที่มาทำพิธีกรงานแต่งงานเนี่ยค่ะก็คือเราทำช่างภาพงานแต่งมาก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยมาขยายลายทำพิธีกรงานแต่งพอทำพิธีกรงานแต่งตอนแรกเลยบีมก็เริ่มจากรับงานเลี้ยงฉลองสมรสก่อนก็คืองานเลี้ยงเย็นที่มีตัดโค้งตัดเค้กเนี่ยค่ะทำอันนั้นก่อนพอทำอันนั้นเสร็จก็ค่อยขยายมารับงานหมั้นนะคะเพราะว่างานหมั้นเนี่ยมันใช้ทักษะมากกว่า มันยากกว่ามันใช้ความรู้อะไรเงี้ยเยอะกว่า พอเริ่มมีลูกค้าติดลูกค้าไว้ใจบีมก็เริ่มมั่นใจที่จะมีทีมรันคิวของตัวเองนะคะเพราะเราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องการคนแบบไหนมาช่วยเราทำงานเราพอจะมีทักษะมีความรู้มากพอในการจะ train ทีมของเราเองให้เป็นทีมที่เป็นคุณภาพแล้วก็ตรงกับที่เราอยากได้เราก็ค่อยๆเริ่มมาทำทีมรันคิวทีหลังมันก็เป็นเรื่องที่แบบต้องค่อยๆพัฒนาปรับปรุงแก้ไขนะคะเรื่องของการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยก็จะมีอยู่ตลอดระยะเวลาของการทำงานนั่นแหละเพราะว่าบางคนอาจจะบอกว่าแบบพี่บีมแบบดังแล้วพี่บีมเป็นพิธีกรงานแต่งงานที่แบบเบอร์ต้นๆของวงการนะน้องๆบางคนบอกว่าถ้าเกิดคิดถึงพิธีกรงานแต่งงานเนี่ยชื่อพี่บีมติด top three เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นมันแล้วแต่มุมมองแต่ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบีมรู้สึกว่าบีมยังไม่ได้เก่งไม่ได้ดังอะไรขนาดนั้นเรายังอยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะฝึกตัวเองอยู่เสมอการทำช่อง YouTube ก็เป็นปัจจัยหนึ่งค่ะที่บีมรู้สึกว่าบีมอยากจะนำความรู้ที่บีมมีมาเรียบเรียงแล้วก็มาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมฟังแบบง่ายๆแล้วก็จะได้เป็นการแบบพัฒนาตัวเองด้วยเพราะว่าหลายๆครั้งเรื่องที่คุณผู้ชมถามคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างคลิปอะค่ะมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคบีมรู้ประมาณนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเซียนอาจจะไม่ได้เก่งมากเงี้ยค่ะหรือว่ารู้ทำเองได้แต่ว่าถ่ายทอดไม่ได้เงี้ยเราก็จะต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมและเพื่อให้เราสามารถถ่ายทอดออกมาได้ มันก็เป็นการฝึกทักษะตัวเองไปในตัวนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่เราจะต้องหมั่นเรียนรู้ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆปรับปรุง แล้วก็แก้ไข ฟังเสียงลูกค้าให้มากๆ การผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจที่เราสร้างขึ้นเอง หรือว่าทำงานที่เป็นงานที่เราเป็น freelance รับผิดชอบตัวเอง รับงานเขามา แล้วก็อยากให้ลูกค้าประทับใจในตัวเราในฐานะของคนทำงานเนี่ย เราก็จะต้องฟังเสียงลูกค้า แล้วก็นำมาแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ให้มันตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเวลาเปลี่ยนปัจจัยเปลี่ยนความต้องการของลูกค้าก็ค่อยๆเปลี่ยนไป บิมทำพิธีกรงานแต่งงานมา 6-7 ปีเนี่ยมันก็มีสไตล์การทำงานการดูแลลูกค้าค่อยๆเปลี่ยนไปตามเทรนด์ที่มันเปลี่ยนไปนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถ้าอยากจะทำงานให้ได้นาน อยากจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าพอเป็น freelance ใช่ไหมมันก็อาจจะไม่ได้มีลูกค้าเป็นแบบลูกค้าประจำที่ผูกขาดกับเราเต็มที่อ่ะ ดังนั้นทุกวินาทีคือการหาลูกค้าใหม่เสมอ ทุกวินาทีคือการที่เราจะต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอลูกค้าใหม่ๆ ไปเจอทักษะใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งเราปรับตัวได้เร็วเท่าไหร่ ธุรกิจของเราหรือว่าตัวตนของเราก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น เรื่องของการปรับปรุงแก้ไขเนี่ยแน่นอนว่าพอเราเริ่มทำอะไรที่เป็นของตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะมีช่วงที่ประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็มีบางช่วงที่เราทำพลาดไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่พลาดอะค่ะก็อย่าเพิ่งท้อ ให้นำอันนั้นมาเป็นบทเรียน แล้วก็พัฒนาหาทางแก้หาทางจัดการกับมัน อยู่กับมันให้ได้ แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ส่วนข้อที่ 5 ค่ะก็คือเรื่องของการที่เราจะต้อง active ตลอดเวลานะคะคำว่า active ในที่นี้ก็คือในทุกๆด้านเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราจะต้องมีวินัยกับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การที่เราต้องบังคับตัวเองให้หาข้อมูลใหม่ๆ หาตลาดใหม่ๆ หากลุ่มคู่ค้าใหม่ๆ หา connection ใหม่ๆนะคะ ให้เราแบบเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าธุรกิจทุกธุรกิจอ่ะมันจะมีจุดที่มันแบบอยู่ตัวมั่นคงอิ่มตัว แต่แน่นอนมันก็จะมีจุดที่มันแบบค่อยๆถอยหลังลงไปอะค่ะ มีจุดที่เป็นแบบขาลงของมันอะดังนั้นถ้าเราไม่ active ตลอดเวลา มันก็อาจจะเกิดขาลงของตัวเองได้ทำให้บีมรู้สึกว่าทักษะในการที่เราจะพัฒนาตัวเอง มีวินัยในการที่จะแบบคุมตัวเองให้ได้ ทั้งในแง่ของการส่งงานให้ตรงเวลา ทั้งในแง่ของการที่แบบโพสต์หาลูกค้าสม่ำเสมอในมุมของแม่ค้า ส่งของให้ตรงเวลาแพ็คของให้ดีให้เป็นที่น่าพอใจอะไรแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราอะได้พื้นที่ในใจของลูกค้ามากขึ้นนะคะมันทำให้เราเอาชนะคู่แข่งได้ด้วยแบบมุมมองเล็กๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเราคิดแค่ว่าหน้าที่ของเราคือการแบบรับของมาขายของไปให้ลูกค้า ถ้าเราคิดแค่นี้มันก็เหมือนกับหมดความน่าสนใจไปแล้วอะดังนั้นเราอาจจะต้องมาหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ หา challenge ใหม่ๆให้ตัวเองตลอดเวลานะคะ ว่าแบบเราจะทำยังไงให้ทุกๆครั้งของการส่งมอบของของเรา ส่งมอบงานของเรา ส่งมอบอาหาร เครื่องดื่มผลิตภัณฑ์ของเรา ที่ถึงมือลูกค้ามันดีขึ้นเรื่อยๆพิมก็เลยคิดว่าคุณสมบัติหรือว่าปัจจัยที่ freelance หนึ่งคนคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่งคน หรือแม่ค้าหนึ่งคนที่จะก้าวหน้าในอาชีพ หรือว่าสามารถรักษาฐานลูกค้าในอาชีพได้อะคือการแบบ active ใส่ใจแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดอะค่ะไม่นิ่งนอนใจไม่รู้สึกว่าเราแบบลูกค้าติดแล้วเราอาหารอร่อยแล้ว เราชงน้ำอร่อยแล้ว เราถ่ายรูปสวยแล้ว หรือว่าของเรามีคุณภาพดีแล้วอะไรเงี้ยค่ะ มันกลายเป็นแบบกับดักให้เรารู้สึกว่าเราวางใจแล้ว เรานิ่งนอนใจแล้ว แล้วเราก็แบบหลงลืมละเลยการที่เราจะต้องมา active การที่เราจะพัฒนาปัจจัยเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เพราะว่าเมื่อเราหยุดอยู่นิ่งอยู่กับที่อะค่ะ ทุกนาทีอะถ้าเราหยุดนิ่งกับที่อะมันจะมีน้องๆรุ่นใหม่แม่ค้ารุ่นใหม่ร้านอาหารรุ่นใหม่ พิธีกรรุ่นใหม่หรืออะไรก็ตามอะค่ะ เกิดขึ้นอยู่เสมอ พอคุณหยุดนิ่งปุ๊บคนอื่นอะเขาก็จะขยับค่อยๆใกล้เข้ามาหรือว่านำคุณไปได้ในที่สุดอะค่ะ ถ้าเรา active ตลอด เราพัฒนาตัวเองตลอด เราฟังลูกค้า เรา take care ลูกค้า เราเอาใจใส่ลูกค้า มันก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้อาชีพของเราธุรกิจของเรา มันสามารถอยู่ได้ยาวๆ บนโลกที่การแข่งขันมันสูงขึ้นทุกวันแบบนี้นะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องที่บีมนำมาฝากกันนะคะสำหรับเทคนิคหรือว่าแนวทางในการที่จะค้นหาตัวตน ค้นหางานที่ชอบของตัวเองในฐานะของคนที่เคยเป็นทั้งคนที่ทำงานตรงสาย แล้วก็ปัจจุบันผันตัวมาเป็นมนุษย์ freelance นะคะ ที่แบบเรียกว่างานที่บีมทำมันไม่ใช่งานที่มีสอนในมหาวิทยาลัย ใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับงานพิธีกรงานแต่งงานทำยังไงอาชีพ freelance ที่หลายๆคนบอกว่ามันมีความเสี่ยงมีความไม่มั่นคง มันจะมีความมั่นคงขึ้นมาได้บ้างสำหรับเรา มันจะทำให้เราอยู่ในตลาดนี้ได้นานนะคะ ก็นำมาแชร์กันนำมาฝากกันประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าจะพอเป็นเทคนิคเป็นแนวทางที่เป็นประโยชน์กับน้องๆที่รับชมหรือว่าคุณผู้ชมที่รับชม channel นี้อยู่นะคะบีมอาจจะไม่ได้พูดแบบกว้างมากนะ เพราะว่าทั้งหมดอะบีมนำมาจากประสบการณ์ตรงของตัวบีมเองเลยนะคะ เพียงแค่อยากจะมาแชร์กันในฐานะคนที่เคยผ่านจุดนั้นมาเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe channel นี้เอาไว้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีคลิปใหม่ลงใน channel นะคะ จะได้มีแจ้งเตือนไปถึงคุณผู้ชมก่อนใคร คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก channel ของบีมกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ